สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทั้งหลายแหล่ และชาวบ้านกกอก มื้อนี้เฮาก็ได้ลงมาประชาคม ว่าบ้านเฮาเยอะเอาโควิดมาไว้อยู่บ้านอยู่บ่ คันบ้านเฮามีจะได้โควิดมาไว้อยู่บ้านกะกรุณายกมือ
พอวอ แม่น
ยกมือพอวอหั่นละแม่นละ เห็นเพ้อยกมือเฮอเอาโควิดมาไว้อยู่บ้านกะหวายกะ ละเฮอลงไปอยู่นำโควิดพุ้นแหล้วว่า <laughs> เนาะ ผู้ซอยจอย กับ พลส บี นี่ก็เป็นเก้าอี้โต๊ะมาประชาคมบ้านเฮาเด้อ
ศาลาวัดใหญ่มีหลายคน
อันนี้ก็ศาลาประชาคมบ้านเฮาละ ประชาคมเอามาลงอยู่นี่ มันไม่ได้มองลงล่ะ เอามาลงไว้อยู่วัด เฮาก็เลยมาประชาคมอยู่ศาลาเฮานี่ล่ะ ละเฮาอยู่วัดกันรถ เฮามีได้กุญแจละไขครับ ทางเลอละมาประชาคมบ้านเฮาเนี่ย ผู้ซอย ฮะ
มาทาง
อำเภอหรือเทศบาล
ทางเทศบาลเนี่ยกับ อะไรละ ทาง ผอ. อยู่โรงเรียนบางกะสะนะ
อ๋อ ผอ. โรงเรียนบางกะสะพร้อม
มาเนี่ยครับ
ทางอำเภอแน่ เทศบาลแน่ มาเนาะ อ๋อ บ้านเฮากันละได้คนลงมาหลายอยู่บ่เนาะ คือส่งละลงมาหลายอยู่ดอก บ้านเฮากะ คำย้านโควิด เพิ่นมีย้านกันจ้ะ มีจักแนวว่าแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องชาวแมวเอ้ย มาไลฟ์นี่ก็ยังบ่ทันได้เจ้าหน้าที่มาได้ มาไตเติ้ลไว้ก่อนครับ พี่น้องมาจัดโต๊ะจัดเก้าอี้เฮอเพิ่น ก็เลยลงยูทูบไว้ก่อนเด้อ ณ เวลานี้ เจ้าหน้าที่มาพันละไลฟ์ก็ลงยูทูบเบอร์กับย่านเพิ่นมีเฮอไลฟ์ลงนะ ผมเลยเอาก่อน <laughs> เห็นเพ้อชื่นชอบช่องน้าเสริมกกอกก็เฮอซอยกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นี่เด้อครับ กดติดตามพร้อมเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ